สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำปีกไก่นิวออลีนโดยใช้ไมโครเวฟโตชิบารุ่น MW2-MM24PC ขอบอกเลยว่าสะดวกใช้งานง่ายประหยัดเวลา มาดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมปีกไก่มา 500 กรัม อันนี้เป็นปีกกลางนะครับ แจ็คล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วใส่ผงหมักไก่นิวออลีนลงไป 50 กรัม ผงหมักไก่อันนี้มีขายตามร้านค้าทั่วไป มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกใช้ครับ จะใช้ตัวไหนก็ได้ ใส่ลงไปได้เลย ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากัน รสชาติจะเข้มข้นมากๆเลยนะครับ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว ให้เรานำไปหมักไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมง พอหมักไก่ครบ 1 ชั่วโมงแล้วเราก็จะนำมาใส่จาน แล้วจะนำเข้าไมโครเวฟครับ นี่นะครับ จัดเรียงลงจานได้เลย พอได้แบบนี้แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟได้เลยครับ นำใส่เข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ปิด ปรับความร้อนไปที่ระดับ 4 ความร้อนเขาจะมีอยู่ 5 ระดับนะครับ ปรับไปที่ระดับ 4 ที่มีรูปควัน 3 ขีดนี่ครับ ปรับเวลาไปที่ 10 นาที ไมโครเวฟโตชิบะรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับความร้อนได้ 5 ระดับสำหรับการปรุงอาหารที่หลากหลาย สามารถเลือกเวลาที่แม่นยำในการอุ่นอาหารได้ ด้วยปุ่มปรับหมุนแบบตั้งเวลา มีฟังก์ชันอาหารแช่แข็งที่ไม่ทำลายเนื้อสัมผัสของวัตถุดิบ ไม่ทำให้วัตถุดิบสุกก่อนนำไปปรุงนะครับ ทำความสะอาดได้ง่าย ห้องอบเคลือบลดการเกาะติดของอาหาร มั่นใจคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น การรับประกันนี่ก็ 5 ปีเต็มเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครบ 10 นาทีแล้ว มาเปิดดูไก่ของเรากัน โอ้โห กลิ่นหอมมากๆเลยครับ นำไก่ออกมานะครับ โอ้ ร้อนหน่อยครับ นี่นะครับ ฉ่ำเยิ้มแบบนี้เลย โอ้ ร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรานำมาจัดใส่จานที่มีผักนะครับ คีบมาเรียงๆไว้เลยครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ อัดแน่นกันเข้าไปนะครับ น้ำมันราดสักนิดหนึ่ง แบบนี้แล้วก็โรยด้วยต้นหอมซอยครับ โหเพิ่มความสวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปีกไก่นิวออลีน นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ น่าทานมากๆเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูนะครับ นี่โอ้โห นุ่มมากๆเลยครับแต่ว่ายังร้อนอยู่ นี่ครับ ไก่สุกนะครับสุกถึงเนื้อในหมดเลยเพียงแค่10 นาทีครับ ชิมกันดูครับ โห มีความนุ่มความฉ่ำ รสชาติอร่อยมากๆครับ นี่ให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่ง จับได้แล้วนะครับ อร่อยทำง่ายมากๆเลยนะครับเมนูนี้ทางบ้านอย่าลืมลองไปทำตามแจ็คดูนะครับ ทำด้วยไมโครเวฟโตชิบารุ่น MW2-MM24PC สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวแจ็คจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ